อ่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเป้ครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว mod ที่ผมบอก ที เอ็น ที นะครับ แต่เป็น ที เอ็น ที ไม่ใช่ ที เอ็น ที ต่างครับ เป็น ที เอ็น ที เดิมแต่ว่าแรงกว่าเดิมเยอะ แรงกว่าเดิมเยอะ โหลด mod ที เอ็น ที นะครับ เป็น ที เอ็น ที แบบว่าเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ ที เอ็น ที เนาะ ก็คือความแรงนี่คือเหมือนก่อนเลย แรงมากๆแรงมากๆ ยิ่งกว่าแรงอีกนะครับ เออ ถ้าเสียงมัน error error หน่อยก็ขออภัยเนาะ อ่ะ ก็นี่ครับ อันนี้ครับปีเป็นชา supercharged ที เอ็น ที Addon ก็ install เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รอนะครับ ทำไมจอมันดำๆเนี่ย โอเคมาแล้วนะครับ อืมมาแล้วนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่แล้วเนาะ อืม โอ้ยค้าง ค้างอ่ะ อันนี้มันขึ้นเลยไม่รู้เนาะ ช่างมัน แต่ว่าที่รู้ผมโหลดมาตั้งแต่ตั้งนานละ ไอ้มอดเนี่ย เชียด New World New World Day ไม่ใช่ Word ดิ เอ้ย อะไร ไม่เล่น เนี่ยยัง นี่เข้าอันนี้ มันมีหลายอันมากเลยเนาะ ก็กด Super Charge ที เอ็น ที Addon Control ทำไมมันไม่ได้เนี่ย ไม่รู้เนาะ โอเคมาแล้วนะครับนี่ มีจุดสีเขียวขึ้นมาแล้ว แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ <coughs> รอนะครับ ช้าจังนะ เนี่ยมันจะขึ้นอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ย แปลกเนาะ เร็วเร็ว โหทำไมมันช้าจังเลยเนี่ย รอไปสามนาทีแล้วเนี่ย โอเคมาแล้วนะครับ โอ้ยไม่โหลดโอเคโหลดแล้ว แล้วก็โอ้ยผมไปเปิด Survival เพื่ออะไรเนี่ยโอ้โห เสียเวลามากดอีกไหมเนี่ย โอ้ เร็วเดี๋ยวจมน้ำเออเคลียร์ทีฟด้วยละ นะครับมา ก็ ลองกดมาครับใน ที เอ็น ที ที เอ็น ที ก็รูปร่างเหมือนเดิมเนาะแต่สูตรครับผมก็ว่าน่าจะเหมือนเดิม ก็ผมจะลองดูนะครับ แล้วก็ดูผลอีกทีนะครับ เออแล้วก็ไฟแช็ก ชึบ อย่างนี้ครับ ดูนะครับดู ดูโหค้างเลยอะ no stop working เลยทีเดียว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงอะไรไหม มาโอ้โห ค้างเลยอะ สุดยอดมากนะครับเอาไประเบิดพวก ปราสาทอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยไม่เหลือ เออเนาะ โอ้ยค้างเลยอะ พอดี ค้างโอ้นี่ครับ นี่ความแรง ลูกเดียวเนี่ย โห รู้ว่าไม่ว่าแรงขนาดไหนเนี่ย โอ้ ก็ แรงมากนะครับ ดูดิ อุ้ยแรกแรกแรก แหลกแล้ว อุ้ยตรงนี้ถูกเผาไปด้วย นี่ถ้าเกิดเอา ที เอ็น ที ไปวางอีกนี่ คงจะแบบ จริงไหม นั้นผมเคยผมเล่นไปทีแล้ว มาร้อยลูกอะจอดำเลยนะครับโอ้โหคือ แรงมากอะโอ้ยแล้ว อ้าว เรคคอร์ดตรงนี้ มันไปโดน เอาอย่างนี้ แล้วจะ แรงมาก เอาให้ดูอีกทีนะ โอ้ยค้าง ค้างแล้ว ค้าง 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 ค้างแล้ว เฮ้ย ค้างแล้วเกม จบ ออกเกมไหม นอกเกมนี้แล้วก็ไปเข้าเกมใหม่แล้วแหละผมว่าเนาะ โอ้โหดูโหประสิทธิภาพโอ้โห เนี่ยมันแรงมากแรงแบบ คือไม่ต้องพูดแล้วเนี่ยลูกเดียวคือ ถ้าลูกเดียวขนาดนี้ ถ้าประมาณหกสิบสี่ลูกล่ะจะขนาดไหน นะครับไม่ต้องพูดเลยอ่ะโอ้โห ออกจากนี้ก่อน โห มันแรงมากแรงแบบ ไม่ต้องพูดแล้วอะ โห คือ ต้องเล่นต้องระเบิดทีละโลกทีละโลกแล้วก็ไปโหลดใหม่ถึงจะได้ลูกเดียวได้เนี่ยนะโอ้โห ลูกเดียวนี่คือขนาดเนี้ย ถ้าร้อยลูกอะ ลูกเดียวอย่างกะ สิบ ร้อยลูกนะ แรงมากไหมอะ เอิม ครีเอทีฟแล้วนะ อืม มา โอ้โหค้างกันเลย เมื่อกี้แรงมากนะ ลูกเดียวก็แรงแล้วอะถ้าร้อยลูกล่ะ ขนาดไหน <laughs> เนาะ ค้าง มาแล้ว พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแดกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ โหนี่ผม พวกนี้สวยเลยอ่ะ โหโลกนี้มีความธรรมชาติด้วยอ่ะ ลมเมื่อกี้เกิดกลางทะเลแต่นี่โอ้โหกลับเป็นธรรมชาติ มันก็แปลกนะมาระเบิดตรงเนี้ย อ่ะระเบิดก็ระเบิดนะ นะครับ มา ที เอ็น ที รอบนี้ผมไม่ใช้ไฟแช็กแล้วใช้ redstone แล้วกัน จะได้ตั้งตัวหน่อย <laughs> นี่ระเบิดอย่างนี้เลย แล้วผมจะขุดลงไปอย่างนี้ด้วย แล้วก็วางลงไป หนึ่ง สอง ชึบ นี่ระเบิด นี่ครับ นี่คือการระเบิดนะครับ อันครั้งอันยิ่งใหญ่ โอ้ยผมวางเกินแล้วเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรผมวางจากฝั่งนี้ก็ได้ หนึ่งสอง เฮ้ยเกินแล้วมันนี่มันหกแล้วมันต้องห้าคูณห้าดิ ห้าคูณห้าแล้วกับ เฮ้ยไม่ได้ด้วยเพราะ ผมลงไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมจะใช้ รอบนี้ผมใช้ ไฟแช็กแล้วกัน ประมาณประมาณเกือบร้อยยี่สิบห้าลูกได้เลยอะนะครับ จำนวนระเบิดอะ ประมาณเกือบร้อยยี่สิบห้าอาจจะถึงด้วยซ้ำ นะครับ เพราะว่า เอ่อมัน มันขนาดเนี้ย จะเอาไหวเนี่ย <coughs> วางวาง ที เอ็น ที อันยิ่งใหญ่เนาะ โอ้โห นี่คือนักระเบิด นี่นะครับ แล้วก็ วาง redstone ไปต่อ แล้วผมจะสร้างแบบนี้ด้วย เอาช้าสุดเลยนะ นี่ ชึบชึบ โอเค เพราะว่าเครื่องผมเอาไม่อยู่อ่ะ มาเอายังนะครับเพื่อนๆ เอาแล้วก็ยืมกดไลค์ด้วยครับอ่ะ กดไลค์แล้วไปดูกันเลยหนึ่งสองสามเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้โหกดตั้งแต่แรกเลย มาแล้วมาแล้วโอ้โห ชนวนติดแล้ว มาแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้ย โห โอ้ย อ้าว อ้าวผมลืมเปิดมอดเฮ้ย โหจริงด้วยผมลืมเปิดมอดเอาใหม่นะครับ นี่มาแล้วนี่ของจริง มา กดแล้ว อืม ดูนะครับ มาแล้วเปิดมาแล้ว โอ้ เฮ้ย โอ้ โห เข้าเข้าไปในรัศมีนี้คือมันจะพาเราเด้งออกเลยอะดูดิ โอ้ย โอ้โห หนีก่อน โอ้โหแรง โอ้ยแรก โอ้เสียง จะบอกนะว่ามันระเบิดไปถึงนี่เลยอะ เฮ้ย โอ้โห วงจรขัดข้องมาก โอ้โห นะผมจะเข้าไปในนี้นะ อุ้ย ดูดิ ดู ไม่ได้กดเลยเนี่ย มันแรงมากอะ หนีก่อน หนีก่อน มันแรงมากครับ โห อุ้ย โอ้ โห เฮ้ย มันแรง โอ้ย ค้างแล้ว ว่ามีแค่นี้ดีกว่า โอ้ยโหมันเด้งเลยครับ เฮ้ยเอาเกมเอาเกมเฮ้ย กดออกไม่ได้ด้วยอ่ะ โอ้โห เกือบไม่รอดแล้ว อ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับส่วนเพื่อนๆนะครับ มีแค่นี้เพื่อนๆนะครับอยู่กับ subscribe กดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูผลกันคลิปหน้า